D10 D30 D 60 D10 เนี่ยเราเรียกว่า effective size โอ้ยหน้านี้รวมไปนิดนึงนะครับไม่นิดเยอะเลยนะครับ D10 เนี่ยเราเรียกว่า effective size effective size นี่คือเหตุผลที่ว่า เวลาอาจารย์ไปตัดต่อมันไม่ค่อยดีไง โอเคโอเคโอเค นะครับต่อนะครับ ตัวถัดมาที่เราจะได้อาจารย์ขอใช้เขียนนะเนาะเพราะตัวหนังสือมันรวม uniformity coefficient หรือ CU สัมประสิทธิ์ของความสม่ำเสมอ หมายถึงสัมประสิทธิ์ของความสม่ำเสมอของขนาดเม็ดดิน CU หรือ coefficient of uniformity หรือ uniformity of uniformity coefficient หรือ coefficient of uniformity ก็คือ CU นั่นเอง CU จะเท่ากับ D 60 หารด้วย D 10 ท่าน mark ตัวนี้ไว้นะครับ นี่ต้องใช้เนาะ mark เลย ใช้บทที่ 3 นะครับ เรียกชื่อดินจะต้องใช้ CU นะครับเมื่อกี้อธิบาย D 10 D 30 D 60 มาแล้วนะครับเพราะตอนนี้เรากำลังจะใช้ค่า 2 ค่านี้ที่กาดาว หนึ่งตัวแล้วนะ อีกตัวนึงที่จะกาดาวทั้งหมด 2 ค่า ทุกท่านไปดู coefficient of gradation CC สมัยตอนอาจารย์เรียนเนี่ยเขาเรียก coefficient of curvature C U R V A T I O N T U R E T U R E of curvature ครับ นะครับ curvature เราใช้สัญลักษณ์ว่า CC ก็พูดง่ายสัมประสิทธิ์ที่แสดงถึงความโค้งเห็นไหมกราฟ เมื่อกี้มีความโค้งเป็นพาราโบลาตรงช่วงที่เป็นโค้งเนี่ยเท่าไหร่ เห็นไหมยกกำลังสอง CC จะเท่ากับ D 30ยกกำลังสองหารด้วย D 60หารด้วย D 10นะครับตัวนี้กาดาวอีกหนึ่งตัวจับหลักสองหน้านี้ ตัวหลักคือ CU กับ CC โปรดสังเกตว่าอาจารย์จะพยายามเน้นทีละหน้าก็เอาแต่ครีมมานะครับ เวลาไปใช้งานเราจะดึงตัวหลักๆเหล่านี้ออกมานะครับ CU กับ CC สมมุติว่าอาจารย์มี ตัวอย่างไม่ใช่ตัวอย่างมีโจทย์ให้ เราจะมาคุยกันผลร่อนดินแกงนะครับ ขอเป็นอย่างนี้ได้ไหม ขอไปเขียนใน ตัวนี้ดีกว่านะครับ ร่อนดินผ่านตะแกรง สมมติว่ามีโจทย์ว่า sieve number แล้วก็ retain mass นะครับ number 4 ทุกท่านจดนะครับที่บอกว่าให้เตรียมเครื่องคิดเลขอะไรเนี่ยแหละ5 กรัมนะอันนี้เป็นกรัม5 number 10 30 กรัม number 40 70 กรัม จริงๆอาจารย์ไม่ต้องเขียน number ก็ได้เนาะ80เท่าไหร่130 กรัม จดเลยนะครับ100 250 กรัม270 กรัม แพน20 กรัม จดครับจดนิดนึงช่วยจดกันมาขอมาเขียนหน้าถัดไปนะอันนี้ เราก็จะแบ่งเป็น 10 number opening นี่หนึ่งคอลัมน์ว่างั้นเถอะ opening retain mass นะครับเป็นกรัมเนาะ แล้วช่องถัดไปก็เป็น cumulative retain ก็เป็นกรัมเหมือนกันนะครับเป็นกรัมเหมือนกัน และช่องท้ายสุด อาจารย์เขียนสีดำแล้วกันเนาะ เปอร์เซ็นต์ finer พูดง่ายๆมีคอลัมน์อ่ะ Number 4 ขนาดตะแกรงเมื่อกี้เราคุยกันมาคือ 4.75 จำได้ไหมครับ 4.75 มิลลิเมตรนะอันนี้เป็นหน่วยเป็น มิลลิเมตร เบอร์ 10 ล่ะ เบอร์ 10 เบอร์ 10 ที่ 2 นะครับ เบอร์ 40 0.425 เบอร์ 80 0.180 เบอร์ 100 0.150 เบอร์ 200 0.075 เนี่ยเราควรจะจำเบอร์พวกนี้ไว้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เบอร์พวกนี้แหละ เวลาเราอ้างถึงอ๋อมันขนาดเท่านี้เราจะ ก็ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ที่เราจะจำเนาะ นะครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ 4.75 Mass retain ที่เราพูดถึง คือ เมื่อกี้โจทย์บอก
4.75
4.75 ของเราคือเท่าไหร่เท่าไหร่นะ 5 ใช่ไหม เราก็ลอกลงมาแหละ5 30 70 130 250 70อ๋อมันมี pan อีกด้วยนี่นาเนาะ นะครับ pan ไม่ผ่านopening ไม่มี แต่ค้างบน pan อยู่20ใช่เปล่าใช่เนี่ย pan 20นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น20เนาะ20 cumulative retain ตัวบน5ถูกไหมครับ ตัวถัดมาคือ30บวก5เท่ากับ35อาจารย์รวมเลยนะอันนี้ก็เป็น105อันนี้ก็เป็น235อันนี้ก็เป็น485และอันนี้ก็เป็น555อันนี้เป็น575ไอ้ตัวนี้ คือซิกมา M ที่เราพูดกัน เพราะเราบอกว่านี่เป็นคอลัมน์ที่1นี่คอลัมน์ที่2คอลัมน์ที่3คอลัมน์ที่4นี่เป็นคอลัมน์ที่5เราจะคำนวณคอลัมน์ที่5จากอะไร คอลัมน์ที่5เนี่ย จะเท่ากับ ซิกมา m ลบด้วยคอลัมน์ที่4ใช่ไหม อันนี้ท่านเขียนไว้เลยนะครับ ในหนังสือหลายเล่มของก็เขียนเนาะ คอลัมน์ที่4หารด้วยอะไรครับ หารด้วยคอลัมน์ที่หารด้วยซิกมา m เพราะฉะนั้นอันแรกเลยเปอร์เซ็นต์ finer ก็เท่ากับอะไรครับnumber 4นะ number 4คอลัมน์ที่5เนี่ย จะกลับอะไร sigma m คือ575ลบด้วยคอลัมน์ที่4คือลบ5นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราจะได้ ตะแกรงนะครับเราจะได้ เปอร์เซ็นต์ finer ของตัวนี้คือ 93.91% น่ะหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ 93.91 81.74 59.13 ใช่ป่าวะ 99 มันมี 99.13 คือตัวนี้ใช่ไหม อันถัดมาคือ 93.91 เนี่ยเปอร์เซ็นต์ ตรง105ก็เป็น 81.74% อันนี้ก็ 59.13 15.65 3.48% แล้วก็ 0% ถูกไหม นะครับ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปั๊บเขาเอาคอลัมน์ที่2ครับอาจารย์กาดาวเนาะ กาดาวให้ นะครับ ให้ทุกท่านเห็น กาดาวสีเขียวเนี่ยกับคอลัมน์ที่5ที่กาดาวอยู่เนี่ยไอ้พอตกราฟ มันก็จะได้เป็น S curve พอตระหว่างอะไร พอตระหว่าง เปอร์เซ็นต์ finer กับตรง log scale นะตรงนี้นะ เป็น opening size นะครับ ก็พอตอาจจะได้เป็นกราฟรูปอะไรก็แล้วแต่ ก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ทุกท่านเห็นเนาะ นะครับแล้วเราก็ไปหาอะไร D10 D30 D60 เอา3ตัวนี้มาหาอะไรหา CU เท่ากับ D60 หารด้วย D10 CC เท่ากับ D30 ยกกำลัง2หารด้วย D10 คูณด้วย D60 สองตัวนี้สำคัญสำคัญตรงไหนเอาไปเรียกชื่อดิน ในบทที่3เนี่ยมันไล่เป็น step นะครับ บทนี้ น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับน่าจะจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึง